เอาเจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจงเจริญสติ สร้างความรู้รับรู้การหายใจเข้าออกของตัวเราเอง ให้ต่อเนื่องกันทำจิตของเราให้สงบ เจริญสติให้มีให้เกิดขึ้นในกายของเราให้ต่อเนื่องกันสัก ช่วง ถ้าไม่ได้ต่อเนื่องกันตลอด นั่งตามสบาย วางกายของเราให้สบายใจจะคิดไปที่ไหนก็อย่าเพิ่งคิดหยุดเสียก่อน ถ้ามันหยุดไม่ได้ก็สูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆ แล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆ อย่าไปบังคับลมหายใจบังคับลมหายใจก็อึดอัด ให้สูดลมหายใจเป็นธรรมชาติที่สุด มีความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเราเหมือนกับนายประตูทวารคอยสังเกตว่ารถคันไหนจะเข้า ลมวิ่งเข้ากระทบปลายจมูกก็มีความรู้สึกรับรู้อยู่ลมหายใจออก กระทบปลายจมูกก็มีความรู้สึกรับรู้อยู่ ความรู้สึกไม่เด่นชัดเราก็พยายามกระตุ้นสูดลมหายใจยาวๆความรู้สึกก็จะเด่นชัด ความรู้สึกต่อเนื่องเขาเรียกว่าสติสัมปชัญญะ ถ้าเรามีความรู้ตัวที่ต่อเนื่อง เราก็จะรู้ทันจิตเวลาจิตเกิดจิต ก่อตัว ส่งออกไปภายนอกก็เริ่มก่อตัวอย่างไรเราก็จะรู้ฐานของจิตขณะที่เขาก่อตัว เราก็รู้จักควบคุมจิตของเรา ส่วนมากก็มีตั้งแต่ปัญญา โลกีไปนึกไปคิดเอาว่าจะเป็นอย่างนั้นว่าจะเป็นอย่างนี้ ปัญญาโลกีกับปัญญา อาการของขันธ์ห้าเขาพุทรวมกันปรุงแต่งไปผสมลงด้วยสติ แบบโลกโลกไปด้วยกันเป็นสิ่งเดียวกัน วิ่งออกไปภายนอกอาจจะเป็นกุศลบ้างอกุศลบ้างเป็นกลางๆบ้าง อาจจะถูกอยู่ในระดับของสมมุติ แต่อย่าง ในหลักธรรมจริงๆแล้วเราต้องสร้างความรู้ตัวเข้าไปสังเกตเข้าไปรู้ให้เท่าทันจนจิตของเราคลายจากขันธ์ห้า ซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนามนั่นแหละความรู้แจ้งเห็นจริงถึงจะปรากฏถึงจะเปิดทางเขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ข้อแรกในอริยมรรคในองค์แปด ถ้าเห็นตรงจุดนี้ปุ๊บ ความรู้ตัวหรือว่าสติของเราก็จะตามดูรู้การเกิดการดับ ของขันธ์ห้าซึ่งเรียกว่าสภาวธรรมเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เรื่องแล้วเรื่องเล่าผุดขึ้นมาปรุงแต่งจิตของเราบางทีจิตของเราก็เคลื่อนเข้าไปร่วม บางทีจิตของเราก็นิ่งๆอยู่ ถ้าจิตของเรายังนิ่งๆอยู่ไม่เคลื่อนเข้าไปร่วมอันนั้นจิตของเรายังไม่หงายนะเขาเรียกว่ายังคว่ำอยู่ ถ้าจิตของเราเคลื่อนเข้าไปรวมเมื่อไหร่เราสังเกตเห็นเขาก็จะ พลิกตัวทันที ดีดตัวออกจากความคิดนั้นนั่นเขาเรียกเรียกว่าหงาย หงายของที่คว่ำที่พระพุทธองค์บอกว่าหงายของที่คว่ำ จิตของเราก็จะอยู่เป็นวิมุตติอยู่เหนือสมมุติทั้งที่เขาก็อยู่ด้วยกันอยู่ในกายอันเดียวกัน เขาเรียกว่าสมมุติ กับวิมุตติสมมุติก็จะอยู่ข้างล่างตัวจิตก็จะอยู่ข้างบนถ้ายังแยกไม่ได้ตัวอาการของขันธ์ห้านี่แหละจะอยู่ข้างบนครอบคลุมจิตครอบงำจิตของเราเอาไว้เขาเรียกว่าสมมุติครอบงำวิมุตติเอาไว้อยู่ ถ้าแยกได้เมื่อไหร่วิมุตติก็จะหงายขึ้นอยู่เหนือสมมุติแต่นี่ก็เป็นแค่เพียงเริ่มต้น ความรู้ตัวของเราก็ต้องตามทำความเข้าใจ รอบรู้ในความคิดรอบรู้ในอารมณ์รอบรู้ในกองสังขาร เห็นตามสภาพความเป็นจริงเราก็ค่อยละ อันนี้ละทำความเข้าใจขันธ์ห้าละขันธ์ห้าแล้วต้องมาละกิเลสที่จิตอีก ละทิฏฐิละมานะละอัตตาตัวตนละกิเลสจากหยาบไปหาละเอียดที่จิตที่เกิดขึ้นจากจิตของเรา กำจัดกิเลสออกให้มันหมดจด ยังเหลืออีกหนทางไกลที่เราต้องจะมากำจัดกิเลสออกจากใจของเรา ขอให้เราดำเนินให้ถึงจุดหมาย ขอให้เราแยกเข้าให้เราคลายให้ได้ให้หายสงสัยเสียก่อน ถ้ายังแยกยังคลายไม่ได้จิตก็อาจจะเกิดความกังวลบ้างความฟุ้งซ่านบ้างสารพัดอย่างกิเลสมารต่างๆ ความคิดต่างๆเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเหมือนกัน เขาก็ไม่ยอมอยากจะให้จิตของเราหนีจากวงจรหนีจาก อำนาจของกิเลสของเขาเหมือนกันเราก็ต้องพยายามเจริญสติเข้าไปหาเหตุหาผลเข้าไปวิเคราะห์ หาเหตุหาผลให้จิตรับรู้เห็นตามสภาพความเป็นจริงจิตของเราถึงจะ เกิดความเบื่อหน่ายเมื่อเขาเบื่อหน่ายแล้วก็จะหาทางหลบหลีกหลบหลีกไม่ได้เขาถึงจะอยู่อุเบกขาแล้วก็ละกิเลสออกจากใจของเรา การเกิดเป็นทุกข์เขาก็ไม่เกิดการเป็นทาสของอารมณ์ทาสกิเลสก็ไม่เกิดเราก็ต้องทำความเข้าใจทุกอย่างทุกเรื่องในชีวิตของเรา ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาคนเราเกิดมาเพื่ออะไรจะอยู่อย่างไรจะไปอย่างไร จะอยู่อย่างไรถึงจะมีความสงบมีความสุขอยู่กับสมมุติไม่สมมุติเขาครอบงำอะไรคือสมมุติอะไรคือวิมุตติ อะไรคืออัตตาอะไรคืออนัตตาลักษณะของอนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้าเป็นอย่างไร ลักษณะของอริยสัจความจริงเป็นลักษณะอย่างไร เราก็จะรู้เราก็จะเข้าใจ เมื่อเราเข้าใจแล้ว มันก็จะมองเห็นหนทาง ทีนี้การเดินก็ต้องเดินให้มันถึงเดินด้วยสติเดินด้วยปัญญาเดินด้วยการชำระสะสางกิเลสออกจากใจของเราทุกคนก็เพื่อที่ มีจุดหมายปลายทางก็จุดเดียวกันคือความบริสุทธิ์ความหลุดพ้นจะถึงช้าหรือถึงเร็วก็ขึ้นอยู่กับความเพียรของเราการเดินทางที่ถูกต้องของเราก็ต้องพยายามกันนะทุกคนก็มีอานิสงส์ทุกคนก็มีบุญ มีการพร้อมมูล ทีนี้เราจะเดินให้มันถึงหรือไม่เราจะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆให้มันถึงหรือไม่ อยู่ด้วยกันหลายคนหลายท่านก็ พยายามสร้างความเพียรให้ตัวเองอยู่หลายคนก็ดูเราอยู่หลายน้อยคนก็ดูเราแก้ไขตัวเราตลอดเวลาเป็นเรื่องของทุกคน ที่จะต้องทำความเข้าใจกับชีวิตของเรา เราทำความเข้าใจชีวิตของเราเราจะให้คนอื่นมาทำความเข้าใจให้ไม่ได้ เราสงสัยอะไรเราถึงถามครูบาอาจารย์หรือว่า หาตำรับตำราเพื่อที่จะคลายความสงสัยแล้วก็รู้เราเห็นทำความเข้าใจกับจิตของเรากายของเรานี่แหละเป็นตำราใบใหญ่ เราศึกษากายของเรายกกายของเราขึ้นพิจารณายกทุกสิ่งทุกอย่างยกกายยกจิตของเรายกสภาวะธรรมขึ้นมาพิจารณา เราก็จะ มองเห็นหนทางที่จะเดินก็ต้องพยายามกันอย่าไปประมาท ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาสติเราพลั้งเผลอไปสักกี่ครั้ง จิตของเราส่งออกไปภายนอกสักกี่เรื่อง ถ้าเรารู้เราเห็นจะเป็นเรื่องที่สนุกมีความสุขในการดูในการทำความเข้าใจ กิเลสตัวไหนจะมาหลอกเราเราก็รู้ถ้าเรายังไม่เห็นนี่รู้สึกว่าจะอึดอัดสารพัดอย่างท่านถึงเรียกว่าฝืนทวนกระแสกิเลสเพราะว่าจิตชอบเที่ยวชอบปรุงชอบแต่งเราก็เลยมาดับมาละมาอดมาข่มก็เลยเป็นการฝืนเป็นการทวนกระแสกิเลส ถ้าจิต ตกกระแสธรรมแล้วเขาก็จะไปตามธรรมแต่เขาก็ไม่หลงสมมุติพยายามชำระสะสางกิเลสของเราออกให้มันหมดจดอ่ะสร้างความรู้รับรู้การหายใจเข้าออกของเราให้ต่อเนื่องกันนะ เอาพากันไปพร้อมๆกันค่อยไปทำต่อเอานะวิเคราะห์ตัวเองเราต่อเอาเองนะนี่เป็นแค่เราแก้เตือนให้ฟังเท่านั้นเอง